สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ จะพาเพื่อนๆมาดูว่า ลังปลาแซลมอนเนี่ยที่มันมีรูเนี่ยเราสามารถใช้ได้หรือเปล่า หรือว่าต้องซ่อมก่อนหรืออะไรยังไง มาดูครับ เพราะว่าในส่วนตรงนี้ผมทำมาก็ อันนี้เดือนเมษาแล้วครับ ผมทำคลิปก็เข้าปีที่ 5 แล้วครับ ในส่วนตอนนี้พามาดูครับว่าลังที่รั่วผมมีหรือเปล่าและผมใช้วิธีซ่อมแบบไหนขออนุญาตสลับกล้องครับ ตรงนี้ก็เป็นโรงข้างบ้าน ตรงนี้ เก็บหมดเรียบร้อยแล้วครับผม ไม่ได้จดครับว่าได้เท่าไหร่ในส่วนตรงนี้ วันนี้ก็มาเติมน้ำอยู่ครับเนี่ยพร้อมปลูกพร้อมผู้ช่วยตัวร้าย นี่เติมน้ำอยู่ ผมเติมน้ำวันละประมาณ 40-50 กล่องครับการเติมก็ประมาณ 3 ชั่วโมงแค่นั้นครับเติมช้าเติมเร็วขึ้นอยู่กับปั๊มของเรา ไม่ได้ยากครับตรงนี้มาดูครับเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้เนี่ยจะมีลังที่ลังแบบสมบูรณ์แบบคือลังที่ไม่ได้ มีการเจาะกับลังที่เจาะรูเดี๋ยวผมยกสุ่มดูนะผมก็ไม่รู้หรอก อ้าว นี่เจาะรูครับรูนี้ใหญ่แค่ไหน นิ้วเข้าไปสบายๆรูนี้ใหญ่มากครับ ลังนี้มีรูเดียว ผมไม่ซ่อมครับผมใช้เลย ผมก็เนี่ยแบบนี้เลยครับ นี่ รูโบอยู่เลย นี่ ก็ใส่ถุงดำ ถุงดำนี้รอบที่2นะครับตัวนี้ พลิกด้านเอาใช้ซ้ำได้ลังที่เจาะรูผมก็ ใช้โดยที่ไม่ได้ซ่อมเลย มีหลายลังครับนี่เมื่อกี้ผมเจอตัวนี้ผมก็เลยคิดได้เพื่อนๆถามกันมาว่าลังต้องซ่อมไหม ดูการซ่อมของผมสิครับ ขยุมกระดาษยัดไปเลย แบบนี้ก็ได้ครับ คือผมทำอะไรให้มันง่ายผมเป็นคนที่แบบว่า ผมไม่ได้เน้นหรอกว่ามันต้อง perfect ต้องอะไรผมไปเน้นที่ตัวผัก ผักสวยจะขายได้ราคาดีลังที่สวยก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าผักจะขายได้ ราคาดีด้วยนี่ฮะ นี่ก็ซ่อมเอากระดาษพลาสติกถุงพลาสติกนี่ฮะเนี่ย ขย้ำแล้วก็ยัดรูไปเลยแบบนี้เดี๋ยวดูอีกด้านหนึ่ง นี่ผมซ่อมแบบนี้นะครับตัวนี้ก็ใช้มา3 ปีกว่าเลยนะครับโรงตรงนี้ ลังนี้แตกไหมดูครับลังนี้ก็แตก ผมก็ไม่ได้เดือดร้อนมาซ่อมหรอกครับผมก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ มัดถุงดำ ใช้ไปเลย ง่ายๆแบบนี้ ซ่อมก็ได้ไม่ซ่อมก็ได้กรณีที่ต้องซ่อมก็คือรูตรงนี้ใหญ่หน่อยเหตุผลที่เขาต้องเจาะเพราะว่าบางทีมันมีน้ำอยู่เขาก็เจาะให้น้ำมันระบายออก ขึ้นอยู่กับร้านบางร้านเขาใช้ลังใช้ปลาจำนวนมากเขาก็ไม่ต้องเจาะเพราะเขามีการใช้ปลาเยอะไม่ต้องเจาะระบายน้ำออกบางร้านใช้ปลาน้อยเขาสั่งลังมา กว่าจะใช้หมดเขาก็ต้องเจาะรูเพื่อระบายน้ำที่เป็นน้ำแข็งออกแค่นี้ครับใช้ได้เหมือนกันอันนี้ทั้งแตก ทั้งรั่ว ผมก็ใช้มา3 ปีกว่าแล้วตรงนี้ในส่วนของโรงตรงนี้ ก็ดูเป็นแนวทางครับเพื่อนๆ มันไม่ได้มีอะไรยากหรอกครับ แล้วที่สำคัญถ้ารังเขาเจาะรูเนี่ย เวลาเราไปซื้อเราจะได้กดราคาเขาได้ว่าราคาจะถูกลงกว่ารังที่มันไม่มีการเจาะรู การใช้งานก็ใช้ได้เหมือนกันครับ แค่นี้เลยไม่มีอะไรมาก สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา เพราะว่าการทำผักสลัดรายละเอียดปลีกย่อยมันมีเยอะ ผมนึกได้ผมก็ทำคลิปให้ดู ถ้าเพื่อนคนใดเจอปัญหาก็คอมเมนต์ถามครับ ถ้าปัญหานั้นมันยาวผมก็จะ ทำคลิปให้เพื่อนๆดูแบบนี้ง่ายๆ พร้อมรายละเอียดแบบที่ง่ายที่สุดในรูปแบบของผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ